น่าดื่มไหม วันนี้นะคะป้าหมูจะพาเพื่อนๆแปรรูปกระเจี๊ยบสดกันนะ ดอกสดหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะ ตัวนี้น้ำหนักประมาณ 500-600 กรัมนะเพื่อนๆนะ ตัวนี้เขาจะให้ความเข้มข้นสูงนะ เราใช้ 500-600 กรัมเนี่ยในสูตรทำไวน์เนี่ยพอดีเลยนะคะ สูตรในวันนี้นะป้าหมูใช้กระเจี๊ยบ 500 กรัมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมทำความสะอาดดอกกระเจี๊ยบกันก่อนนะป้าหมูจะมาอัปเดตในขั้นตอนต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะใช้น้ำ1 ลิตรมาต้มกระเจี๊ยบสดนะคะ เทลงหม้อต้มไปได้เลย เปิดเตาค่ะ ตอนนี้น้ำร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเทดอกกระเจี๊ยบสดลงไปเลย เราใช้ดอกกระเจี๊ยบครึ่งกิโลนะคะ เพื่อนๆอยากเข้มข้นก็ใช้1 กิโลได้เลยนะ เทลงไปได้เลยค่ะ ดอกสดเนี่ยมันจะให้สีเข้มมาก พอเราเทดอกกระเจี๊ยบลงไป น้ำเริ่มเดือดแล้วเพื่อนๆเทน้ำตาลทรายลงไปเลย เราใช้น้ำตาลทรายขาวค่ะวันนี้1 กิโล เทน้ำตาลลงไปเพื่อนๆคนเลยนะคะ สีมันเริ่มออกแล้วเห็นไหม คนเลยค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายเลย เราคนจนน้ำตาลทรายละลายแล้ว เดี๋ยวป้าหมูจะเบาไฟ เราเบาไฟลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มดอกกระเจี๊ยบต่ออีก15 นาทีนะ เดี๋ยวครบ15 นาทีมาดูกันค่ะ เดี๋ยวป้าหมูจะปิดเตาก่อนนะ เนี่ยเพื่อนๆดูสีน้ำ นี่นะคะ เราต้มนานเราก็จะได้สีที่เข้มนะคะ แบบนี้นะเห็นไหม เพื่อนๆต้มไฟอ่อนๆเนี่ย15 นาทีก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะพักให้น้ำต้มกระเจี๊ยบสดเนี่ยเป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะเพื่อนๆนะถึงจะไปสู่ขั้นตอนการผสมนะ เดี๋ยวป้าหมูจะมาอัปเดตขั้นตอนต่อไปค่ะ ตอนนี้เราพักจนน้ำกระเจี๊ยบเป็นอุณหภูมิห้องแล้วนะคะ เราต้มจนได้ความเข้มข้นของกระเจี๊ยบเพื่อนๆดูนะ สีแบบสวยมาก เราจะตักดอกออกนะคะ เราจะตักดอกออกเราจะไม่หมักไปพร้อมดอกนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าเราต้มได้ความเข้มข้นสูงละ ในขั้นตอนต่อไปนะ เราจะใส่น้ำผึ้งนะคะ สูตรไวน์กระเจี๊ยบสดหมักน้ำผึ้งนะคะป้าหมูจะใช้น้ำผึ้งที่ 500 ml นะ เราจะเทลงไปเลยครึ่งขวด น้ำผึ้งแท้คือเขาจะให้ความหอมได้ความเข้มข้นสูงมากๆนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวใส่ไปเลยครึ่งขวด นี่นะคะป้าหมูใส่ไปครึ่งขวด เราจะไม่ใส่หมดขวดนะเพื่อนๆ เพราะว่าน้ำผึ้งมันมีความเข้มข้นสูง เราคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ กลิ่นหอมมากเพื่อนๆแบบอยากให้โทรศัพท์ส่งกลิ่นได้อะคือมันหอมมากเลย เดี๋ยวเราจะเติมน้ำส่วนที่เหลือ ผสมให้มันเข้ากันนะคะ ในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะแบ่งน้ำใส่ชามเล็กไว้เราจะเทสยีสต์นะคะเพื่อนๆวันนี้เราหมักด้วยยีสต์ทำไวน์ เราตักน้ำแยกออกมาแบบนี้นะคะ วันนี้เราจะใช้ที่ ครึ่งช้อนโต๊ะถ้าใครไม่มีช้อนตวงเพื่อนๆใช้ช้อนกินข้าวนะ ใช้ครึ่งช้อนได้นะคะ นี่นะคะนี่เราตักแบบนี้ครึ่งช้อนอันนี้คือช้อนตวงเนี่ยอันนี้คือครึ่งช้อนนะ ครึ่งช้อนโต๊ะ เราจะเทยีสต์ลงไปในถ้วยนะคะ เราจะใช้น้ำดื่มนะคะเราเติม4 ลิตรนะ2 3 4เราใช้น้ำดื่ม4 ลิตรเทยีสต์ลงไปเพื่อนๆคนให้มันเข้ากันก่อนนะ คนให้ส่วนผสมมันเข้ากันค่ะ แบบนี้นะเดี๋ยวเราจะพักให้ยีสต์ทำงานก่อนนะคะระหว่างที่เรารอให้ยีสต์ทำงานเนี่ยเราจะเทน้ำลงถังหมักก่อน ตอนนี้ยีสต์ของเราก็กำลังขึ้นฟูปุดๆเป็นฟองแบบนี้เห็นไหมคะแบบนี้หมายความว่ายีสต์ทำงานได้ดีนะถ้ายีสต์หมดอายุเพื่อนๆดูง่ายๆเลยน้ำมันจะใสนะน้ำที่เราเทสยีสต์มันจะใส น้ำมันใส ยีสต์เนี่ยมันจะตกตะกอนนอนก้นนะแบบนั้นคือยีสต์ตายหรือยีสต์หมดอายุนะคะ แต่ถ้าเป็นขึ้นฟูแบบเนี้ย ขึ้นฟูแบบของป้าหมูเนี่ยคือใช้งานได้เราเทยีสต์ลงถังหมักได้เลยค่ะ พอเราเทยีสต์ลงถังหมักนะเพื่อนๆปิดฝาให้สนิทก่อนนะ เราจะเขย่าถัง การเขย่าถังนะเพื่อนๆมันช่วยเพิ่มออกซิเจนในถังนะแล้วก็ทำให้ยีสต์กระจายตัวทั่วถึงและทำงานได้ไวขึ้นด้วยนะคะเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆคลายฝาถังออกครึ่งนึงนะให้เขาขยับได้แบบเนี้ย เราจะไม่ต้องใส่ air lock เลยนะ เราคลายฝาถังออกเพื่อนๆก็ติดสติกเกอร์ไว้ด้วยนะเราจะติดสติกเกอร์ไว้หมักไวน์กระเจี๊ยบสดหมักน้ำผึ้งนะคะ วันที่ 28 เดือน 11ป้าหมูจะหมักในอุณหภูมิห้องประมาณ 2 สัปดาห์เดี๋ยว 2 สัปดาห์ป้าหมูจะมาอัปเดตว่าไวน์กระเจี๊ยบสดหมักน้ำผึ้งของเราจะมีรสชาติที่เราพอใจมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเพื่อนๆรอชมค่ะวันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์กระเจี๊ยบสดหมักน้ำผึ้งค่ะ เราหมักมาได้ 2 สัปดาห์แล้วค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะทำการน็อกยีสต์นะ เรากรองผ่านกระชอนได้นะคะเราไม่อยากจะให้มีเศษซากอะไรตกลงไปในน้ำไวน์ของเรานะ เพื่อนๆดูสีสวยมากเลย กลิ่นหอมมากนะคะ วันนี้ป้าหมูจะมาสอนให้เพื่อนๆแก้ไขรสชาติของไวน์ที่มีความขมความเฝื่อนนะคะเราหมักมา2 สัปดาห์นะเพื่อนๆความหวานมันหายเกลี้ยงเลยนะ ถ้าใครที่ชอบขมชอบเฝื่อนนะเพื่อนๆน็อกยีสต์ได้เลยแต่ถ้าใครอยากจะให้มีติดหวานเล็กๆอยากจะลดความขมลงไปหน่อยนึงเพื่อนๆก็เติมน้ำตาลทรายได้นะ ในขั้นตอนการน็อกยีสต์เนี่ยเติมน้ำตาลทรายเพื่อแก้ไขรสชาติเนี่ยป้าหมูให้เติมที่ 30-50 กรัม จะรู้ได้ยังไงว่าเติม 30 กรัมหรือ 50 กรัม ก็ชิมค่ะ ชิมไวน์ที่ตัวเองทำ ขมน้อยก็เติม 30 กรัม ถ้าขมมากก็เติม 50 กรัมนะ น้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลทรายแดงคะป้าหมู ก็ดูสีไวน์เราเป็นหลักค่ะ วันนี้ไวน์กระเจี๊ยบสดนะเพื่อนๆสีแดงสวยเลยนะ หมูอยากได้ความหอมของน้ำตาลนะคะ เราก็จะเติมน้ำตาลทรายแดงเพื่อนๆ น้ำตาลทรายแดงคือแบบนี้ไม่ใช่น้ำตาลที่ใส่เฉาก๊วยนะ น้ำตาลที่ใส่เฉาก๊วยเขาเรียกน้ำตาลโอทึง น้ำตาลแดงก็คือน้ำตาลทรายแดงแบบนี้ค่ะ วันนี้ป้าหมูเติมที่ 30 กรัม เราจะเติมลงไปในขั้นตอนนี้เลย เปิดเตาค่ะ เพื่อนๆเทน้ำตาลทรายลงไปแล้วรีบคนนะ ไม่งั้นน้ำตาลทรายมันติดก้นหม้อนะคะ มันจะมีกลิ่นเหม็นไหม้นะ วันนี้เราจะน็อกยีสต์ที่ 40 องศาเท่านั้นค่ะ การทำไวน์เครื่องวัดอุณหภูมิมีความจำเป็นอย่างยิ่งเพื่อนๆ เครื่องวัดอุณหภูมิมันเป็นระบบอินฟราเรดเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่เพื่อนๆใช้งาน ต้องคนน้ำไวน์ไปด้วย เพื่อให้ไอร้อนเนี่ยมันขึ้นมาตัววัดอุณหภูมิมันจะได้จับได้นะ เครื่องวัดอุณหภูมิเนี่ยมันจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นตามความร้อนของตัวไวน์เนี่ย นะ เราจะวัดไปเรื่อยๆจนได้ 40 องศา เราน็อกยีสต์ที่ 40 องศาเนี่ยมันเป็นการพาสเจอไรส์ไวน์เนี่ยแบบเบาๆนะ ไม่ทำให้แอลกอฮอล์ระเหยหรือไม่ทำให้ไวน์ของเพื่อนๆเสียหาย เนี่ยเห็นไหมคะ มันค่อยๆไต่ระดับขึ้นเนี่ยเห็นไหม นี่เห็นไหมป้าหมูก็วัดได้ที่ 40.1 องศาเนี่ย เราก็ปิดเตาได้เลย น็อกยีสต์นะต้องยืนเฝ้านะป้าหมูใช้เวลาเพียงแค่ 1-2 นาทีเท่านั้นนะ เพื่อนๆจะต้องพักไวน์ให้เป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะ ถึงจะเทลงถังบ่มได้นะ ห้ามเทไวน์ในขณะที่ไวน์ยังมีอุณหภูมิสูงอยู่ มันจะเกิดเป็นไอน้ำแล้วก็ก่อตัวเป็นฝ้าขาวค่ะ ในระยะยาวเนี่ยเพื่อนๆบ่มไวน์ไปไวน์มันจะมีกลิ่นเหม็นเน่า เราจะต้องพักให้เป็นอุณหภูมิห้องก่อน เดี๋ยวป้าหมูจะกลับมาอัปเดตขั้นตอนต่อไปค่ะ ตอนนี้เราก็พักไวน์กระเจี๊ยบสดหมักน้ำผึ้งจนเป็นอุณหภูมิห้องแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเทลงถังสำหรับบ่มได้เลย ตอนนี้เราก็เทไวน์ลงถังเรียบร้อยแล้วนะคะป้าหมูจะสอนเพื่อนๆน็อกยีสต์2ขั้นตอน โดยการเติมสารโพแทสเซียมเมตาไบซัลไฟต์นะคะ หรือว่าสารคงสภาพนะ ตัวนี้จะเป็นเม็ดละเอียดขาวๆเหมือนเม็ดเกลือเลยนะคะ สูตรของป้าหมูทำเนี่ย 5-6 ลิตร เราจะเติมที่ 2 ช้อนค่ะ สารตัวนี้มันละลายค่อนข้างง่ายนะคะ เราจะเติมลงไปในถังเลย 1 ช้อน ตักลงไปเลย 2 ช้อน สารเคมีทุกชนิดเป็นอันตรายนะคะห้ามสูดดมโดยตรงแล้วก็เก็บให้พ้นมือเด็กด้วยนะเราใส่โพแทสเซียมเมตาไบซัลไฟต์เสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆก็ปิดฝาถังให้สนิทได้เลย เราจะบ่มในอุณหภูมิห้องนะคะเพื่อนๆผ่านไป2คืนเนี่ยให้เพื่อนๆมาตรวจถัง ตรวจว่าถังกดบุ๋มๆลงแบบนี้ไหมถ้ากดบุ๋มๆลงแบบนี้เพื่อนๆก็บ่มต่อได้เลยค่ะไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้า2คืนผ่านไปเพื่อนๆกดแล้วถังตึงถังบวมจับแล้วถังแข็งปากเลยกดไม่ลงทำอย่างไรเพื่อนๆก็แค่คลายฝาถังออกเล็กน้อยนะคะเนี่ยคลายฝาถังออกเล็กน้อยนะ แค่นี้เองแล้วก็บ่มต่อปกติเลย เราจะบ่มในอุณหภูมิห้องนะคะประมาณ 7-10 วันเดี๋ยวจะกลับมาดูกันค่ะว่าไวน์กระเจี๊ยบสดหมักน้ำผึ้งของเราจะมีรสชาติที่เราพอใจมากน้อยแค่ไหนเพื่อนๆเราชมค่ะวันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์กระเจี๊ยบสดหมักน้ำผึ้งค่ะเราบ่มด้วยสาร KMS มาได้7วันเพื่อนๆดู7วันเนี่ยเพื่อนๆดู ไวน์ของเราน้ำใสระดับนี้เลย ตัวนี้ป้าหมูเติมโพแทสเซียมซอร์เบตเข้าไปเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆเห็นไหม วันนี้ป้าหมูจะมาสอนให้เพื่อนๆเก็บไวน์ลงขวดนะคะโดยการเติมสารโพแทสเซียมซอร์เบต สารโพแทสเซียมซอร์เบตคืออะไรคือตัวยับยั้งการเจริญเติบโตของยีสต์หรือว่าสารฆ่ายีสต์นั่นเองนะตัวนี้ จะเป็นเม็ดแท่งๆเหมือนป้องอ้อยแบบนี้ ขวด 300-500 ml นะคะขวดเล็กเราจะเติมซอร์เบตที่1ช้อนแบบนี้ ถ้าเป็นขวดใหญ่นะคะ 700-1,000 ml เราจะเติมซอร์เบต2ช้อนนะคะ สารตัวนี้ละลายค่อนข้างง่ายนะคะเราเติมลงไปในขวดตรงๆได้เลยเทลงไปเลยค่ะพอเราใส่ซอร์เบตลงไปในขวดเรียบร้อย ป้าหมูจะยกถังเนี่ยเพื่อนๆดูวิธีการยกนะคะยกถังแบบเบามือตะกอนมันจะไม่ขึ้นมาด้วยนะคะเทไวน์ลงขวดไปได้เลย สารตัวนี้มันละลายค่อนข้างง่ายค่ะเพื่อนๆพอเราเทไวน์ลงไปเนี่ย มันก็ละลายทันทีนะคะ เพื่อนๆปิดฝาขวดให้สนิทได้เลย เห็นไหมคะ เราก็ได้น้ำไวน์ที่สีสวยใสในระดับหนึ่ง เดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมค่ะว่าไวน์กระเจี๊ยบสดหมักน้ำผึ้ง จะมีรสชาติที่ถูกใจเรามากน้อยแค่ไหน เพื่อนๆดูสีค่ะ น่าดื่มไหมเดี๋ยวป้าหมูจะชิมนะ อร่อยมากเพื่อนๆมันหอมอ่ะกระเจี๊ยบสดอ่ะมีความแตกต่างกับกระเจี๊ยบแห้ง ไม่ว่าจะเป็นสีไม่ว่าจะเป็นกลิ่นรส แตกต่างจากกระเจี๊ยบแห้งโดยสิ้นเชิงท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วนะคะรู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดแชร์ออกไปเยอะเลยนะคะเพื่อนสมาชิกท่านอื่นจะได้รู้ถึงวิธีการทำไวน์อย่างถูกต้องป้าหมูก็สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านนะคะทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ